ถ้ามึงหยุดกูเอารถทหารชนเอารถทหารขนแข่ง วิธีคิดนะผมจะบอกให้ฟังนะคิดมิติเดียวคิดตื้นคิดผิวไม่คิดแก่น คือรถทหารขนขนได้ขนจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งแต่เทคนิคการขนประเภทของสิ่งที่ต้องขนต้องดูแลยังไงขนยังไงคุณไม่ได้เรียนมาหรอก
มันก็เหมือนกับกรณีราคาน้ำมันแพงไงคุณโทนี่ที่บอกว่าพอน้ำมันแพงบรรดารถบรรทุกออกมาเรียกร้องพอรถบรรทุกจะประท้วงก็บอกว่าเดี๋ยวก็เอารถทหารออกมาแบบนี้มันใช่เหรอฮะ
คือหนึ่งเนี่ยสร้างความขัดแย้งแน่นอน กรณีแบบนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเอ้ยคุณอย่ามาแตะต้องข้าเป็น นายกรัฐมนตรีบริหารประเทศนะเพราะฉะนั้นอย่าท้าทายอำนาจรัฐมา ทำหยุดกูเอารถทหารชนเอารถทหารขนแข่ง คือแทนแทนที่คืออย่างนี้อันนี้ไอ้จุดนี้วิธีคิดนะผมจะบอกให้ฟังนะ คิดมิติเดียว คิด
อืม
คิดตื้นคิดผิวไม่คิดแก่นคิดไม่ถึงนี่คือคือรถทหารขนขนได้ขนจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งแต่เทคนิคการขนประเภทของสิ่งที่ต้องขนต้องดูแลยังไงขนยังไงคุณไม่ได้เรียนมาหรอก นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องคิดว่าความเทคเทคนิคของการขนส่งคืออะไร
อืม
ของประเภทแต่ละอย่างเป็นยังไง แล้วก็ วิธีก่อนที่จะเกิดขึ้นอย่างนั้นเนี่ย คุยสิ เขาบอกว่าอ้าวขอลดห้าบาท นะคุณเก็บภาษีสรรพสามิตห้าบาทกว่า แล้วถ้าคุณลดห้าบาทไม่ได้มันมีสองส่วนส่วนหนึ่งคือลดภาษีอีกส่วนหนึ่งคือกองทุนน้ำมันเอาไปชดเชยช่วย
อืม
แต่ว่าวันนี้กองทุนน้ำมันคุณเอาไปใช้ สองหมื่น กว่าล้านซึ่งผิด ผิดเจตนารมณ์ของกฎหมายเรื่องกองทุนน้ำมัน คุณเอาไปใช้แล้ว สองหมื่น กว่าล้านแล้วส่วนภาษีสรรพสามิตเนี่ยคุณก็อธิบายให้เขาฟัง น้องเอ้ย ใจเย็นๆนะขอลดให้สองบาทได้ไหม ห้าบาทไม่ไหวว่ะเพราะว่ารัฐเนี่ยมัน
อืม
มันไอ้งบประมาณขาดดุลอยู่จัดเก็บภาษีต่ำกว่าเป้าเหลือเกิน วันนี้ขาดทุนไอ้ต่ำกว่าเป้า สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วจะเอาขอเป็นว่าเอาสองบาทแล้วกันรัฐบาลจะลดภาษีสรรพสามิตให้สองบาทนะแล้วเพื่อให้ราคาคุยกันสิ แล้วเหตุการณ์มันก็เดินต่อไปไม่ต้องสร้างความขัดแย้งคือทำไมไม่คุยอ่ะท่านนายก ท่านนายกไม่ค่อยคุยกับใครเลย ท่านจะคุยกับ คนของท่านไม่กี่คนรอบตัวคนแล้วกลับไปคุยที่บ้านนั่นนะ ท่านคุยกับท่านเป็นผู้นำท่านต้องคุยกับคนบ้างท่านคุยด้วยเนี่ยมันจะไม่มีปัญหา
<chuckles>
คนก็กลัวท่านไปครึ่งหนึ่งแล้วคุยดีๆเขาก็ยอมแล้วเขาไม่มาไม่จะบอกว่าคุณบอกห้าบาทโอ้ยห้าบาทไม่ได้ผมไม่เอาไปคุย สองบาทได้ไหมอ่ บาทหนึ่งได้ไหมสองบาทได้ไหมอ่ะสองบาทห้าสิบคนละครึ่งทางได้ไหมคือคุยซะหน่อยนะ
ฮะ
ขาดดุลเพิ่มอีกนิดหน่อยก็ขยันหน่อยไปทำเรื่องอื่นให้มันดีขึ้นมันก็จะได้มากขึ้นมาคือมันมันมันเราไม่ได้อยู่ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเรื่องเดียวในในประเทศเนี่ยมันหลายเรื่องเพราะฉะนั้นก็พูดคุยกันเถอะอย่างเรื่องเด็กก็เหมือนกันถ้าคุยกันมันไม่เละขนาดนี้
อืม
ไม่ยอมคุย คิดว่ามีอำนาจอยู่ในมือแล้วไม่คุยเนี่ยมันไม่ได้หรอกท่าน แม้กระทั่งเรื่องของโควิดเนี่ยคือท่านรวมศูนย์คนที่มานั่งประชุมกับท่านเนี่ย ต้องให้ความรู้ท่าน และท่านต้องเอาความรู้ที่ท่านได้เนี่ยไปให้เป็นความรู้ประชาชนนั่นก็คือท่านต้องพูดประชาชนให้ฟัง ว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะคุณต้องทำอย่างนี้นะต้องร่วมมืออย่างนี้นะต้องอย่างนี้ต้องไม่เป็นอย่างนี้ต้องไปฉีดยาทุกคนวัคซีนนะเพราะวันนี้อย่างยกตัวอย่างง่ายๆวัคซีนที่ผ่านมาถ้าวันนี้คนไทยไม่ค่อยฉีดวัคซีนจำนวนหนึ่ง เพราะอะไร ก็เพราะมันมีข่าวตลอดเวลาฉีดวัคซีนตายบ้าง เอ่อชักบ้างอะไรบ้าง ไม่มีคำอธิบายถ้ามีคำอธิบายก็ฟังว่าไอ้กรณีคนนั้นเนี่ยที่เป็นที่ตายเนี่ยเพราะมีโรคประจำตัวมันไม่ได้เกี่ยวกับวัคซีนก็พิสูจน์อธิบายให้ชัดเจนอธิบายไปเรื่อยๆคนก็จะได้เข้าใจไม่เกิดความกลัวโดยเฉพาะยิ่งวัคซีน ของซีโนแวคที่ถูก ที่ที่มีข่าวเยอะตอนแรกๆกับแอสตราเซเนกา แอสตราเซเนกานะที่เมืองนอกเนี่ยเขานิยมฉีดให้คนห้าสิบห้าขึ้นไปนะ ไอ้เราก็จัดหมวดหมู่ให้ถูกต้องไอ้นี่เล่นผสมวัคซีนไข้ ไม่รู้ไข้ตำราใครก็ไม่รู้เนี่ยที่คนคนอุตลุดเอ้ยลองดูคือลองผิดลองถูกกับประชาชนไม่ได้ เราต้องมี research ต้องมีอะไรวันนี้เอาละสมมุติว่า ไฟเซอร์เข้ามาคุณประกาศดิไฟเซอร์มา เอ็ม อาร์ เอ็น เอ มามาใครอยากฉีดฉีดคนที่ตกค้าง โอ้โหนี่ขี้ค้านจะมากันหมดเพราะมันไม่มีข้อสงสัย ถ้ามือคนในเวลาสงสัยเนี่ยเขาก็กลัวไว้ก่อน ชีวิตเขาเขาก็รักบางคนเขาต้องคิดว่าเฮ้ยแล้วผมต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ป่วยอยู่ทำไง เพราะฉะนั้นวันนี้คือคุณจะต้องรู้จริง แล้วต้องสื่อจริงนะเพราะฉะนั้นก็ก็ขอขอให้ท่านต้องต้องสื่อกับประชาชนและต้องยอมพูด นะยอมพูดหน่อยใครข้อขัดแย้งใครประท้วงใครอะไรนี่ คุยหน่อย